สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะฮะเจอกันอีกแล้ว ยามเย็นอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะว่างตอนนี้แหละครับนะฮะช่วงประมาณสัก5 โมงเย็นนะ ยาวไปเลยผมว่างตลอดนะครับใครที่จะมาหาผมก็มาช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมประมาณสัก6 โมงเย็นเนาะกำลังดีเนาะ ใครที่จะเดินทางมาไกลๆมาหาผมนะครับผมอยู่กลางเมืองอุตรดิตถ์นะครับท่านผู้ชมสามารถมาหาผมได้เลยนะครับผมก็สามารถที่จะแนะนำ แล้วก็ช่วยท่านผู้ชมนั้น ดูครับท่าที่ผมสอนท่านผู้ชมนั้นถูกต้องหรือไม่ถ้าเกิดมาหาผมนะผมไม่ใช่รักษานะท่านผู้ชมอย่าไปคิดว่ามาหาผมแล้วผมจะรักษาท่านผู้ชมหายไม่ใช่นะครับ ท่านผู้ชมมาหาผม ผมก็จะจัดท่าทางให้มันได้ประสิทธิภาพมากที่สุดจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยเคยทำแล้วไม่ค่อยดังเลยเนี่ยแต่พอมาหาผมปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะดังมันสูงครับเพราะว่าเจอตัวเป็นๆเนาะมันก็สามารถแนะนำ ให้เห็นผลได้ง่ายที่สุดนะครับเอาละนะครับใครอยากมาเจอกลางเมืองอุตรดิตถ์นะครับ ก่อนจะมาโทรมาก่อนนะครับ 0895318721 นะครับก็เจอผมได้นะครับ ตอนเย็นนะครับทุกวันเลยนะครับ ไม่เย็นไม่เจอนะเพราะว่าผมไม่ว่างแล้วนะผมว่างช่วงเย็นนะครับโอเคเนาะ มาวันนี้ก็จะเป็นวันที่วิเศษมากเลยนะครับสำหรับผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับถือว่าท่านผู้ชมนั้นก็โชคดีนะครับ พูดง่ายๆคือ วาสนาเราตรงกันแล้วนะครับใครที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นอยู่นะครับปวดสะโพกร้าวลงขาชาฝ่าเท้านะครับปวดในก้นกกปวดในแก้มก้นนะครับทรมานโคตรเดินไปสัก4 5 ก้าวไม่ไหวแล้วต้องนั่ง บางคนนะไม่ต้องเดินเลยแค่จะลุกขึ้นมายืนยืนไม่ได้เลยต้องนั่ง นะครับบางคนหนักกว่านั้นอีกนั่งไม่ได้ต้องนอนเพราะว่าปวดจัดจะต้องนอนราบไปครับกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงอย่างทรมานนะครับใครที่ยังไม่ถึงกับติดเตียงก็ถือว่าโชคดีนะครับทำตามท่าที่ผมสอนเนี่ยประมาณสัก ถ้าทำอย่างถูกต้องนะเดือนแรกฝึกเดือนที่2เข้าสู่กระบวนการรักษาเนาะแล้วก็มันจะเริ่มรักษาในเดือนที่2ที่3ไปนะครับเพราะฉะนั้นเดือนแรกเนี่ยยากที่จะหายครับเพราะมันเป็นการฝึกท่าก่อนให้เรานั้นทำท่าให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดและถูกต้องที่สุดนะครับเอาละ ฟังแล้วเข้าใจเนาะผมทำคลิปมานานแล้วนะท่านผู้ชมเป็น10 ปีแล้วมีคนทำแล้วหายเยอะแยะมากนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีเนาะที่ผมจะมาสอนท่านผู้ชมนะครับ หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นอาการที่ผมพูดไปเมื่อกี้นั่นคืออาการของมันนะครับปวดสะโพกร้าวลงขาชาฝ่าเท้านะครับชาไปหมดชาร้อนเผานะครับ แล้วก็เจ็บสะโพกนะครับบางคนก็เจ็บหลังบางคนก็เจ็บแก้มก้นเนาะแต่มันลงขาแน่ๆนะครับเดินลำบากนะครับคราวนี้เนี่ย พอเรามันเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็ใช้ชีวิตลำบากครับ นะมันจะวิตกจริตไปหมดอะว่าเอ๊ะแล้วมันจะหายเมื่อไหร่มันทำไมไม่หายสักทีแล้วกินยาตั้งหลายแขนงก็ไม่หายไปหาหมอมาหลายคนก็ไม่หาย เป็นหายหายนะครับเป็นเพราะว่าเรานั้นไม่รู้ครับว่ามันเกิดจากอะไรนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมรู้ว่ามันเกิดจากอะไรปุ๊บเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น รู้ว่ามันเกิดจากอะไรอะไรที่มันทำให้มันเป็นนะครับท่านผู้ชมก็จะเข้าใจและก็จะง่ายขึ้นนะครับสิ่งแรกเลยคือมันเกิดจากหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับหลังเราจะมีหลายข้อเนาะแต่ละข้อมันจะมีหมอนรองกระดูกรองไว้เป็นวุ้นนะครับ ซึ่งมันจะทำให้กระดูกเรานั้นตรงนะครับไอ้วุ้นตัวนี้เขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกมันจะทำให้กระดูกเราตรงนะครับ เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากท่านผู้ชมอย่าได้เฉือนหรือทำลายมันทิ้งนะมันสำคัญมากจริงๆนะครับ เพราะถ้าเกิดมันหายไปสักข้อหนึ่งแล้วเนี่ยกระดูกทั้งหมดจะไม่ตรงนะครับมันจะขาดตอหม้อไปลองนึกถึงสะพานที่ไม่มีตอหม้อสักอันหนึ่งสิครับ พอมันไม่มีมันก็เอียงพอมันเอียงปุ๊บอีกหลายๆข้อจะไหลออกมาครับอันนี้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ คราวนี้ในเมื่อหมอนรองกระดูกมีประโยชน์แล้วมันก็มีโทษถ้าเราไม่รู้นะครับมันมักจะไหลออกมาครับมันไหล2แบบนะครับไหลแบบปิ้น ปิ้นนิดเดียวอย่างนี้รักษาง่ายครับทำท่าผมประมาณ 3-4 เดือนหายแน่นอนถ้าทำถูกต้องนะครับถ้ามันปิ้นนะแต่ในกรณีที่ผมจะสอนต่อไปนี้คือมันไหลออกไปทั้งยวงครับคือมันไหลออกไปเลยครับบึด ไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทฟังให้ดีนะครับมันไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทและมันกลับไม่ได้นะครับ เพราะกระดูกได้ชิดติดกันไปแล้วคือปิดแล้วครับกลับไม่ได้เวลาเราไปทำฟิล์มเอ็กซเรย์หรือ MRI เราจะเห็นว่ากระดูกนี้เนี่ยชิดติดกันครับมิดเลยปิดเลยหมอนรองกระดูกหายไป บางคนก็เข้าใจว่าหมอนรองกระดูกหายไปแล้วเสื่อมไปแล้วสลายไปแล้วแตกไปแล้วไม่ใช่ครับมันไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทตัวมันเองครับ แล้วมันก็กลับไม่ได้ครับมันจึงทับอยู่อย่างนั้นเมื่อมันทับมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะทับเส้นเลือดกับเส้นประสาทคู่กันทับเส้นเลือดเลือดจะไม่ไปเลี้ยงขาครับพอเลือดไม่ไปเลี้ยงขาเกิดอะไรขึ้นขาก็จะชาครับ ขาจะเล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วก็ชาที่ฝ่าเท้าคราวนี้ชามากเลยชาแสบร้อนนะครับจากนั้นอาการชายังพอทน แต่เมื่อมันทับเส้นประสาทเมื่อไหร่ครับมันจะมีอาการปวดทรมานครับซึ่งท่านผู้ชมทนไม่ไหวแน่ถ้ามันทับเส้นประสาทนะมันจะปวดที่สุดเท่าที่ท่านผู้ชมเคยปวดมาครับปวดทรมานโคตรโคตรใครไม่เป็นไม่รู้ครับเหมือนตกนรกทั้งเป็นบางคนเนี่ยแทบอยากจะตายไปเลยนะครับเพราะมันปวดมาก และเวลามันปวดมันไม่เลือกเวลาครับมันจะปวดทุกวินาทีที่คุณรู้สึกตัวครับตอนที่คุณหายใจเข้าคุณก็ปวดคุณหายใจออกคุณก็ปวด ตอนที่คุณไม่ปวดคือตอนที่คุณหลับ คุณจะไม่ปวด และบางคนก็ปวดตอนหลับจนตื่นก็มีโอ้โหมันทรมานขนาดนี้ท่านผู้ชมนึกดูนะครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ คราวนี้ เมื่ออาการเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะทรมานเป็นระดับระดับขึ้นไป ใครที่ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรก็จะไปรักษาผิดทางครับ แต่ถ้าเกิดคนที่รู้ก็จะรักษาถูกทางครับอันนี้คนไม่รู้ว่าหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท ทำให้มีอาการเช่นนี้ คุณก็ไปปวดขาปวดเอวใช่ไหมคุณก็ไปรักษาขาไปรักษาเอวไปรักษาก้นซึ่งมันเป็นปลายเหตุรักษายังไงมันก็ไม่มีวันหายครับคุณไปฝังเข็มคุณไปตอกคุณไปดึงคุณไปกระชากคุณไปบิดคุณไปนวดคุณไปทำอะไรทุกอย่างที่มันตรงที่คุณปวดอ่ะ นั่นมันคือปลายเหตุครับคุณก็ได้แค่บรรเทา เพราะคุณรู้ เพราะคุณไม่รู้ว่าต้นเหตุคือหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดประสาทแต่ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณจะรู้แล้วว่าอ๋อต้นเหตุมันคือหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดประสาทเพราะฉะนั้นต้องแก้ตรงไหนแก้ตรงที่ต้นเหตุครับคือข้างหลังเรา เมื่อคุณอ้ากระดูกออกได้นะครับปึ๊ดหมอนรองกระดูกจะไหลกลับที่เดิมครับมันจะคลายเส้นเลือดเส้นประสาทแล้วคุณจะหายทันทีเพราะฉะนั้นท่าที่ผมสอนเนี่ยคือท่าที่จะทำให้กระดูกสันหลังนั้นยืดออกจากกันนะครับกรึบ แล้วหมอนรองกระดูกจะกลับที่เดิม มันก็จะคลายเส้นเลือดประสาทคุณก็จะหายเดี๋ยวผมจะสอนท่าทำต่อไปนี้นะครับแต่ตอนนี้คุณต้องเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อหมอนรองกระดูกนี่เองทำให้เราเป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เข้าใจใหม่นะครับอย่าไปโดนใครมาหลอกอีกนะ อย่าไปโดนใครมาหลอกอีกนะครับคราวนี้ มันไหลไปได้ยังไงอันนี้สำคัญเลยอันนี้สำคัญคุณต้องฟังแล้วค่อยนำไปปฏิบัตินะครับเพราะว่าคนไทยส่วนมากไม่ฟัง อยากจะรู้ทันทีไม่อยากฟังนี่แหละนิสัยคนไทยนะผู้ชมมันเสียตรงนี้นะครับ มันไหลออกไปได้ครับเพราะว่าตัวเราทำให้มันไหลครับเรานั่งนานเกินยืนนานเกินยกของหนักนานเกิน3อย่างก่อน นั่งนานยืนนานแค่ไหนอะวันละประมาณ4ชั่วโมงคุณยืนหรือนั่งนานประมาณ4ชั่วโมง ติดต่อกันเป็นระยะเวลาสัก5ปีไปถึง7ปี คุณทำอย่างนี้ทุกวันนะคุณเป็นแน่นอนหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นบางคนนานกว่านั้นอีกบางคนยืนกับนั่งเนี่ยโคตรนานเลยวัน8ชั่วโมง10ชั่วโมงก็มี แล้วแต่อาชีพแต่ละคนเนาะขับแท็กซี่ขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยเป็นเยอะนะครับนั่งทำงานบนออฟฟิศไม่เคยลุกไปไหนเลยอันนี้เป็นเยอะนะครับไปดูถ้าอาชีพใครที่มันนั่งนานยืนนานนั่นแหละเป็นง่าย สำหรับคนที่ยกของหนักบ่อยๆนี่โคตรง่ายเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณยกของหนักบ่อยๆทุกวันทุกวันเนี่ยโอกาสที่หมอนรองกระดูกสันหลังมันจะปิ้นออกมานะมันสูงมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นอาชีพอะไรที่ก้มไปยกก้มไปยกบ่อยๆนะทุกวันทุกวันนะเป็นง่ายครับท่านผู้ชมนะฮะอีก2สาเหตุครับการกระแทกครับ การกระแทกที่เกิดจากอุบัติเหตุเช่นอุบัติเหตุทางการกีฬาอุบัติเหตุทางรถยนต์ยานพาหนะตกจากที่สูงอะไรพวกนี้เมื่อเกิดการกระแทกเสร็จปุ๊บมันจะทำให้ท่านผู้ชมนั้นหมอนรองกระดูกปิ้นออกมาได้ง่ายนะครับ เป็นได้ฉับพลันเลยการกระแทกนะครับ จำไว้ให้ดีนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ การบิดตัวอย่างรุนแรงหรือการเล่นอะไรที่มันรุนแรงเช่นคุณไปเล่นฟิตเนสแล้วคุณท่าอะไรก็ไม่รู้ต้องใช้กล้ามเนื้อหลังหรือกล้ามเนื้อเอวที่ใหญ่แล้วคุณฝืนมันกรึบทีเดียวไปเลยนะครับหรือบิดตัวอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับเล่นกีฬาหรืออะไรก็ตามแล้วบิดตัวอย่างรวดเร็วครึบ อย่างเงี้ยเป็นได้เลยนะครับ จำไว้นะครับอีกสาเหตุหนึ่งครับก็คือการไอและจามครับเอ้าไอและจามมันทำให้เป็นได้ด้วยเหรอเป็นได้ครับอยู่ที่ความซวยของแต่ละคนนะถ้าท่านผู้ชมไอหรือจามแรงเกินไปนะครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณที่จะไอหรือคุณจะจามนะมันแล้วแต่ความซวยเนาะให้ท่านผู้ชมเกร็งหน้าท้องครับมือจับหน้าท้องแล้วเกร็งไว้แล้วค่อยไอค่อยจามอันนี้จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ โอเคจบกระบวนการทั้งหมดแล้วนะคุณรู้แล้วนะอะไรที่ทำให้เป็นหมอนรองกระดูกนี่เองทำให้เป็นแล้วทำไมหมอนรองกระดูกถึงไหลออกไปได้เพราะว่าตัวเราคุณเข้าใจหมดละเมื่อคุณเข้าใจหมดแล้วเนี่ยคุณก็จะเข้าใจวิธีการรักษาได้ง่ายขึ้นนะครับเอาละครับคราวนี้มาถึงการรักษาแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทจึงมีอาการเช่นนี้แล้วจะอ้ากระดูกออกครับเพื่อให้กระดูกนั้นอ้าออกแล้วหมอนรองกระดูกจะไหลกลับที่เดิมเพราะมันมีรากใยอยู่นะมันจะดึงกลับที่เดิมนะครับและท่าที่ผมจะสอนตั้งต่อไปนี้นะครับเป็นท่าที่ทำให้หมอนรองกระดูกนั้นกลับที่เดิมเพราะว่ากระดูกจะยืดออกจากกันนะครับมาดูครับวิธีรักษานะฮะเริ่มต้นด้วยท่ารักษาเลยคือท่ายืนเนาะส่วนคนที่ลุกขึ้นมายืนไม่ได้เดี๋ยวมีท่านอนให้ดูนะครับอันนี้มาดูท่ายืนก่อนนะครับอ่ะ ท่ายืนครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมยืนอย่างผมเนี่ยครับ ยืนอย่างนี้เลยครับเดี๋ยว มันจะไม่เห็นเนาะเอางี้นี่เห็นแน่ นี่เห็นแน่นะครับ ตรงนี้เห็น 100% นะครับเอาละชัดด้วยนะฮะท่านผู้ชมดูให้ดีนะครับ ผมจะยืนอย่างนี้นะครับแล้วอ้าขาออก45องศาอย่างนี้นะครับเห็นไหมอ้าขา45องศานะครับให้ท่านผู้ชมครับใช้มือนะฮะนิ้วชี้ติดกันอย่างนี้บุ๊บ นิ้วชี้ติดกันนะครับหันเข้าหากันอย่าหันออกนะครับหันเข้าหากันแล้วเลื่อนมือลงไปครับให้สันแม่มืออยู่ที่ขอบกางเกงในทั้งสองข้าง สันแม่มืออยู่ที่ขอบกางเกงในทั้งสองข้างนะครับหรืออยู่ตรงง่ามขานะครับจากนั้นให้ท่านผู้ชมนั้นย่อเข่าลงไปครับแล้วใช้อุ้งมือครับดันน่อง อ่อนๆนั่นแหละดันครับดันค้างไว้ เห็นไหมพอดันค้างไว้เสร็จปุ๊บแขนจะต้องตรงนะครับแล้วก็ก้มไปครับเข่าก็จะตึงก็จะอยู่ท่านี้แล้ว นะพออยู่ท่านี้เสร็จปุ๊บให้ท่านผู้ชมโยกครับ30ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เวลาโยกเนี่ยท่านผู้ชมต้องผลักแขนด้านหลังด้วยนะครับโยกก็ผลักแขนด้านหลังโยกก็ผลักแขนด้านหลังเพื่อให้กระดูกสันหลังยืดออกจากกันนะครับคราวนี้เวลาทำเนี่ย ให้ทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน4เวลาเลยนะ รอบละ30ครั้งนะครับเวลาทำก็โยกก็ผลักแขนไปด้านหลังโยกลงก็ผลักแขนไปด้านหลังพอโยกลงก็นับ1 2 3 4 5นะครับถ้าท่านผู้ชมทำสำเร็จกระดูกสันหลังจะยืดออกจากกันมันจะมีเสียงกระดูกสันหลังยืดออกจากกันนะครับดังกรึบ ถ้าดังกรึบเมื่อไหร่เบาแน่นอนถ้าดังในข้อที่เป็นนะหายทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็โยกไป30ครั้งนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนโยกไปเลยครับ30ครั้ง คราวนี้มันจะมีปัญหาเวลาทำนะท่านผู้ชมเพราะหลายๆคนทำเสร็จปุ๊บแขนมันจะงออย่างนี้ครับมันทำแบบผมไม่ได้หรอก มันจะงอครับ ทุกคนอะทำปุ๊บแขนจะงออย่างนี้เข้าไปไม่ได้ หลายๆคนก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้อะเพราะว่าแขนมันงออะ แขนมันยาวเกินไปเอาใส่เข้าไปไม่ได้ครับอาจารย์ไม่ใช่ครับ เอาเข้าไปได้เพียงแต่ว่าเราไม่เคยทำมาก่อนพอเราไม่เคยทำมาก่อนปุ๊บ ทำครั้งแรกมันก็เจ็บมันก็ปวดมันก็ทรมานเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมฟังจุดนี้ให้ดีนะครับถ้าทุกคนฟังมาถึงจุดนี้แล้วจะเข้าใจนะ ใครที่ทำท่าที่ผมสอนเนี่ยนะครับมันจะมีอาการเจ็บปวดมาก ขึ้นเป็น2เท่าครับ มันจะเจ็บมากขึ้นเป็น2เท่าครับ ฟังไม่ผิด มันเจ็บปวดมากขึ้นเป็น2เท่าเพราะอะไรเพราะว่าแขนไม่ตรง ถ้าท่านผู้ชมทำยังไงก็แขนไม่ตรงอยู่เนี่ยมันก็จะเจ็บปวดมากขึ้นมันจะเหมือนกับการก้มเฉยๆซึ่งหมอก็ห้ามแล้วด้วยว่าใครเป็นโรคนี้ห้ามก้มถูกต้องครับหมอห้ามถูกต้องแล้วห้ามก้มแต่การที่ผมให้ท่านผู้ชมก้มเนี่ยมันจะมีแขนเป็นตัวค้ำยันเพื่อดันกระดูกออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนแรกที่คุณฝึกคุณจะต้องทำให้แขนตรงให้ได้ภายในเดือนแรก ผมจะตั้งข้อไว้3ข้อนะครับ1แขนตรง2ไม่กั้นลมหายใจ3ทำแรงๆ3ข้อนะ ถ้าผู้ชมทำข้อแรกให้สำเร็จภายใน1เดือนให้ได้ทำยังไงอะฟังให้ดีนะครับ ทำทั้งที่มันงอนี่แหละฝึกแบบที่มันงอนี่แหละมันจะงอก็ช่างมันฝึกไปเรื่อยๆแต่ท่านผู้ชมจะต้องเพ่งไว้ที่แขน นะมีสมาธิเพ่งไว้ที่แขนว่าแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงทุกครั้งที่ทำนะครับนึกในใจไว้และพยายามดัดให้มันตรงให้ได้ ทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน 4 เวลารอบละ 30 ครั้ง ถ้าใครไม่ไหวก็รอบละ 15 ครั้งนะครับทำอย่างนี้ทุกวันนะครับให้ครบ 30 วัน ถ้าท่านผู้ชมทำครบ 30 วันไม่พักเลยนะแขนท่านผู้ชมจะตรงในเดือนที่ 2 ครับ เมื่อแขนตรงเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมจะผ่านข้อ 1 แล้วแขนตรงแล้วเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงเดือนแรกจะมีอาการเจ็บปวดมาก เหมือนมาผิดทางแต่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นต้องฝึกให้แขนตรงให้ไวที่สุด ถ้าใครสามารถทำให้แขนตรงภายในอาทิตย์2อาทิตย์ได้จะยิ่งดีมาก มันจะเข้าสู่กระบวนการรักษาที่เร็วมาก ข้อที่ 2 อย่ากั้นลมหายใจ อย่าเกร็ง เวลาทำอย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับ เพราะถ้าเราเกร็งเรากั้นเมื่อไหร่กระดูกมันจะไม่ลั่นเลยครับ เพราะเป้าหมายของผมอยากให้ท่านผู้ชมทำแล้วกระดูกลั่น ถ้ากระดูกลั่นดังกรึบมันคือหายนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปเกร็งไปกั้นมันเนี่ยมันจะไม่หาย เพราะเวลาเราทำมันจะเจ็บ พอมันเจ็บมันก็เกร็งโดยอัตโนมัติครับมนุษย์ เราจะต้องฝืนตรงนี้ให้ได้นะครับ นิ้วผมจะดึงผมจะหัก แต่ผมเกร็งไว้มันไม่ดังนะ เพราะผมเกร็งไว้ไง แต่ถ้าผมไม่เกร็งไม่กั้นล่ะ ดังไหมครับ ดังไหมนะหลักการเดียวกัน อย่าเกร็งอย่ากั้นนะ ข้อ2นะครับ ถ้าผ่านข้อ 1 ข้อ 2 เมื่อไหร่แล้วเนี่ย ให้ทำข้อ 3 เลยครับ ข้อ 3 คือทำแรงๆ แต่อย่าเพิ่งทำนะท่านผู้ชมต้องมั่นใจก่อนนะ ว่าข้อ 1 ชั้นแขนตรงเรียบร้อยแล้ว ตรงแนบลำตัวเป๊ะทั้งสองข้าง ฉันไม่กั้นลมหายใจแล้ว ผ่านแล้วข้อ 1 ข้อ 2 ภายในเดือนแรก เดือนที่ 2 ให้ทำแรงๆเลยครับ เดือนที่ 2 ให้ทำแรงๆ แรงแค่ไหนอะสมมุติท่านผู้ชมผ่านข้อ 1 แล้วนะ แขนตรงแบบผมละ นี่ตรงแนบลำตัวเลยเห็นไหมมันทำยากนะ ให้แขนตรงแนบลำตัวแบบนี้ยากนะครับ แล้วยังไม่กั้นลมหายใจด้วย ยิ่งยากไปใหญ่นะครับ ก็ต้องฝึกให้ได้ พอ 2 ข้อนี้ผ่านเสร็จปุ๊บ ข้อที่ 3 ครับทำแรงๆ แรงแค่ไหนอะแรงแบบโคตรแรงไม่ต้องกลัวมันจะเจ็บมันจะหลุดนะครับ ไม่เจ็บ เฮ้ย ไม่หลุดแน่นอน แต่เจ็บเจ็บแน่นะ เพราะว่าเราต้องสู้กับมัน เจ็บแลกเจ็บนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยแรงแบบนี้เลยเฮือลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวนะฮะว่ามันจะหลุด มันไม่หลุดหรอก แต่เจ็บไหมเจ็บแน่นอนนะครับ ต้องอดทนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำให้แรงที่สุด อย่าลืมนะฮะถ้าผ่านข้อ 1 ข้อ 2 ปุ๊บ ข้อที่ 3ทำแรงๆ รับรองครับ หายแน่นอนเชื่อผมนะครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่าใครเป็นมากเป็นน้อยนะ ถ้าใครเป็นมากก็นานหน่อย ถ้าใครเป็นไม่มากก็ไวนะครับท่านผู้ชมต้องตั้งใจทำต้องมีวินัยนะครับ เจ็บก็ต้องอดทนต้องสู้กับมันให้ได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมท้อแท้ไม่ไหวโอ้ยเจ็บไม่ทำดีกว่ามันก็นานกว่าจะหายท่านผู้ชมต้องสู้กับมันนะครับ ถ้าใครขาดกำลังใจนะ ไม่ไหวนะ ท้อนะ ให้อ่านคอมเมนต์ครับ ใต้คลิปนี้หรือคลิปเก่าๆท่านผู้ชมจะมีกำลังใจมากขึ้น เพราะแต่ละคลิป เอ้ย ให้อ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมจะรู้ว่าคอมเมนต์ที่มาลงนั้นน่ะโอ้โหทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเป็นจำนวนที่เยอะนะ อ่านมากๆครับ จะมีกำลังใจอยากจะหายเหมือนเขา ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาลงคอมเมนต์ให้นะ คนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายไม่ทิ้งกันเนาะ มาลงคอมเมนต์ให้สร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วยท่านใหม่ ผู้ป่วยท่านใหม่จะได้มีกำลังใจอยากจะหายเหมือนท่านนะครับขอบคุณทุกคนที่มาลงคอมเมนต์ให้นะครับดีมากดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือท่ายืนทำ เป็นท่าที่ดีที่สุด เอาไว้รักษาหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับเป็นท่าที่ดีดีและดีมากๆนะครับคราวนี้มาถึงจุดที่ว่า ยืนไม่ได้หลายๆคนเป็นติดเตียงไงติดเตียงก็ลุกขึ้นมาทำไม่ได้นะผู้ชม ทำไงอ่ะผมมีท่ารักษาครับเป็นท่านอน5ท่า สำหรับผู้ป่วยติดเตียงเนาะ ถ้าผู้ชมลองชมดูก่อนนะใครที่ติดเตียงชมท่านอน5ท่าก่อนนะครับทำตามพอลุกขึ้นมาได้ให้รีบทำท่ายืนนะครับลองชมดูครับ รับชมครับอ้าวมาท่านอนท่านผู้ชม เริ่มต้นด้วยท่านอนคว่ำ นะครับท่าที่1เลย โอ้ยเนาะ นอนคว่ำไปครับแล้วก็เอาศอกขึ้นมาชันไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณ30วินาทีนะครับท่าแรกเนาะ นี่ท่าแรกนะครับ ท่าที่2ครับทรมานกว่าท่าแรกหน่อยนะ ให้ท่านผู้ชมครับเอามือนะวางไว้ที่ประมาณศีรษะ นะครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยครับท่าที่2เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับปื๊ดนี่ครับ ให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยนะครับท่านี้ทรมานกว่าท่าเมื่อกี้2เท่า30วินาทีครับอย่ากั้นลมหายใจนะครับ30วินาทีนะครับอ้าวพอครบก็พอครับโอ้โหเวลาทำทรมานนะคนที่เป็น เหงื่อนี่ไหลมาเม็ดบัลล่มเทิมเลยจะสั่นเลยนะอย่าเกร็งนะอย่าเกร็งอย่ากั้นลมนะครับแล้วก็พอครับ30วิ ท่าที่2นะครับ สองท่าไปแล้ว ท่าที่3ครับท่านผู้ชมนอนหงายแล้วนอนหงายแล้วนะ ทำไมพื้นที่มันไม่อำนวยแล้วเกินเอา ฮึบนอนหงายอย่างนี้นะครับ จากนั้นท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวมองไม่เห็นขา เจริญพร แบบนี้นะครับ โอเค โอเคโอเค ท่าที่3ครับท่านผู้ชม นอนหงายครับนี่นะฮะ จากนั้นก็ชันเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งนะครับ ชันเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งเอาข้างนี้ไขว้ครับไขว้แบบข้างอย่างเงี้ยนะฮะ ข้างไหนไขว้พับเพียบลงไปครับ พับเพียบไป เพียบไปนะครับแล้วก็เขย่าครับ เขย่าข้างไหนที่เอาไปไขว้ก็เขย่าครับเขย่าให้เข่าไปติดพื้นให้ได้นะ30ครั้งครับถ้าเกิดมันมีเสียงดังกรึบเมื่อไหร่มันจะโล่งนะครับ เขย่าไม่ไหวก็ใช้มือช่วยเขย่านะครับ ใช้มือช่วยเขย่านะครับ โอเค ต่อมาก็อีกข้างหนึ่งนะครับข้างนี้ชันใช่ไหมข้างนี้ก็ไขว้ไขว้ก็พับลงไปครับแล้วก็เขย่า30ครั้ง ถ้าเขย่าไม่ไหวก็ใช้มือครับช่วยเขย่าช่วยกดนะครับ หรือถ้ามีญาติพี่น้องก็ช่วยกดอะไรนะเขย่าไปให้ได้30ครั้งนะครับแรงๆนะให้เข่ามันติดพื้นให้ได้นะครับ ถ้าได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนดังกรึบมันจะโล่งนะครับนี่ก็คือท่าที่3นะครับ ง่ายๆเนาะข้างละ30ครั้งเอาละต่อไป ท่าที่4นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับไปนอนชิดเตียงถ้าเตียงไม่มีชิดเก้าอี้นะครับ ถ้าเก้าอี้ไม่มี หาใครสักคนก็ได้ครับนอนใกล้ๆชิดแล้วก็ เอาขาพาดไปครับพาดเตียงพาดเก้าอี้นะพาดไปนะ จากนั้นก็ใช้มือครับใช้นิ้วชิดติดกันหันเข้าหากันนะนิ้วหันเข้าหากันนะแล้วก็เอาไปทาบไว้ที่ขอบเกงในครับจากนั้นก็ดันไว้ครับ ดันค้าง30วิ ถ้าใครดันค้างไม่ไหวก็ดันอย่างนี้ก็ได้ครับเป็นจังหวะแต่ดันค้างจะดีนะ30วินาทีนะครับดันค้างไว้อย่ากั้นลมหายใจนะครับให้แขนมันตรงแนบลำตัวให้ได้นะครับดันค้างไว้มันจะยืดกระดูกสันหลังออกนะครับอย่างนี้ครับ30วิก็พอครับท่าที่4ง่ายๆเลยเนาะท่าสุดท้ายครับมีแค่5ท่านะท่านผู้ชม ท่าสุดท้ายนี่ท่านผู้ชมทำแบบนี้นะครับ ขึ้นไปนั่งบน ส้นตัวเองนี้นะครับแล้วก็ทำแบบเมื่อกี้ครับเอานิ้วชิดติดกันแบบนี้ เห็นไหมหันเข้าหากันนะครับแล้วไว้ที่ขอบเกงในเหมือนเดิมครับดันหน้าขาไว้นะครับจากนั้นก็ยกก้นให้พ้นส้นนะครับแล้วก็โยกลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ดันแขนลงไปด้วยนะครับเวลาโยกก็ดันลงไปครับ ทั้งหมดก็30ครั้งนะครับ ดันลงไปนะครับโยกแล้วก็ดันลงไปนะครับ30ครั้งให้กระดูกสันหลังมันเคลื่อนให้ได้นะฮะให้มันดังกรึบให้ได้นะครับไม่ดังก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ได้ทำนะฮะ30ครั้งก็พอครับแล้วก็ครบท่านอนทำโอเคครับ นั่นแหละครับท่านอน5ท่าดีมากๆสำหรับผู้ป่วยที่ติดเตียงแล้วนะครับถ้าทำสำเร็จเมื่อไหร่นะครับ ลุกขึ้นมายืนได้เมื่อไหร่รีบทำท่ายืนมันจะใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งประมาณสัก2เดือน3เดือนแล้วแต่มัน แต่ขอให้ท่านทำแล้วยืนขึ้นมาได้นะครับมีคำถามอีกแล้วคนที่ไม่ได้เป็นติดเตียงอ่ะคนที่ไม่ถึงกับติดเตียงทำท่านอนทำได้ไหมได้ครับยิ่งทำยิ่งดีครับแล้วก็มีหลายคนด้วยครับหายเพราะท่านอนยังไม่ทันจะทำท่ายืนเลยหายแล้วทำท่านอนหายเพราะฉะนั้นสามารถที่จะทำท่านอนได้แล้วถ้าเกิดทำได้ไม่ครบทุกท่าได้ไหมได้ครับทำท่าไหนก็ทำท่านั้นไปก่อนอันไหนทำไม่ได้ข้ามไปก่อนทำให้มันได้5ท่าถ้ามันไม่ครบค่อยย้อนกลับมาทำ นะครับอันไหนข้ามไปก็ข้ามไปพยายามฝืนทำให้ได้แต่ละท่าเจ็บทุกท่าครับไม่มีท่าไหนไม่เจ็บ ต้องสู้กับมันต้องฝืนกับมันให้ได้นะครับ ต้องสู้กับมันให้ได้นะครับใครชอบรายการอย่าลืมนะครับสนับสนุนรายการได้ตามหมายเลขที่บัญชีนี้ครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับใครที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายอยากจะตอบแทนผมก็ทางช่องทางนี้แหละครับตอบแทนผมได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่บริจาคมาให้ผมเนาะผมก็มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ เอาละครับมาถึงท้ายรายการแล้วนะครับ ผมก็อยากจะเป็นกำลังใจกับท่านผู้ชมเนาะว่าอย่าไปท้อนะครับเราต้องสู้กับมันนะครับเป็นได้ก็หายได้ครับอยู่ที่ว่าเราเจอวิธีรักษาหรือยังนะครับแต่ท่านผู้ชมโชคดีเจอแล้วครับเมื่อเจอแล้วก็สามารถที่จะรักษาให้หายได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วผมฝากคำถามไว้เนาะหลายคนมีคำถามเยอะไงผมก็ตอบคำถามข้อสำคัญนะสำคัญมากๆก็คือการที่ท่านผู้ชมถามมาเยอะนะว่า ก็ผมผ่าตัดมาเรียบร้อยแล้วอะผมทำได้ไหมนี่สำคัญนะคำถามที่ดีนะครับถ้าคุณผ่าตัดมาแล้วนะครับ มันจะมี2แบบนะผ่าตัดแบบใส่เหล็กกับผ่าตัดแบบไม่ใส่เหล็กนะครับถ้าคุณผ่าตัดแบบใส่เหล็กมาแล้วนะครับคุณไม่สามารถทำท่านี้ได้เพราะผมไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุทำให้เหล็กคุณหลุดแล้วคุณจะเจ็บมากขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นผมห้ามไว้ก่อนนะครับข้อ1นะข้อที่2ผ่าตัดมาแล้วไม่มีเหล็กอันนี้ถือว่าคุณโชคดีนะครับที่ยังไม่ได้ใส่เหล็กสามารถทำท่าผมได้ครับรับรองว่าดีขึ้นแน่นอนนะครับตอบอย่างชัดเจน ตอบอย่างชัดเจนนะครับคำถามมากมายครับดิฉันเป็นกระดูกทับเส้นทำได้ไหมทำได้เลยครับใครที่เป็นกระดูกทับเส้นนะทำได้เลยดิฉันเป็นสลักเพชรจมทำได้ไหมทำได้เลยครับ ดิฉันเป็นสะโพกหนีบเส้นประสาททำได้ไหมทำได้เลยครับดิฉันเป็นกระดูกเสื่อมทำได้ไหมทำได้เลยครับ ดิฉันเป็นกระดูกพรุนทำได้ไหมอันนี้อย่าเพิ่งทำเพราะกระดูกพรุนนี่มันพรุนไปแล้วเนาะอาจจะเกิดความสึกหรอมากขึ้นผมก็ไม่รู้อันนี้อย่าเพิ่งทำนะครับงั้นดิฉันเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมแล้วทำได้ไหมอันนี้ก็อย่าเพิ่งทำเพราะผมก็ไม่ทราบนะครับผมไม่รู้คำถามมันเยอะนะครับคำถามมันเยอะมาก ก็มาตอบให้เรื่อยๆนะครับเอาละก่อนจะจากกันไปนะครับขอให้ท่านชมนะครับช่วยผมแชร์หน่อยได้ไหม ผมให้ผู้ชมไปแล้วนะความรู้ของผมนะครับวิธีรักษาผมให้ผู้ชมแล้วผู้ชมให้ต่อหน่อยได้ไหมครับช่วยผมแชร์หน่อยเพราะว่าท่านผู้ชมที่ป่วยอยู่เขาไม่มีโอกาสได้เห็นนะคนไข้หรือผู้ป่วยที่เป็นหนักแล้วเขาไม่มีโอกาสได้เห็นเลยล่ะ แต่ถ้าผู้ชมแชร์ไปเนี่ยเขาให้ได้เห็นเขาก็ถือว่าเขาโชคดีมากท่านผู้ชมก็ได้บุญด้วยนะครับก็ช่วยผมแชร์หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมเนาะผมก็จะมาเจอท่านผู้ชมทุกๆอาทิตย์เนาะก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับเพราะว่ามีผู้ป่วยหมอนรองกระดูกหลังเส้นเป็นจำนวนที่เยอะมากๆนะครับเยอะจริงๆแล้วผมก็อยู่ในกลุ่มอะไรนะหมอนรองกระดูกผู้ป่วยหมอนรองกระดูกอะนะผมอยู่ในกลุ่มนั้นนะแต่ผมไม่ค่อยจะแสดงตัวเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมนั่งดูแล้วเนี่ย ในกลุ่มนั้นนะก็จะมีแต่คนที่คิดจะผ่าตัดอย่างเดียวอะมีแต่คนคิดจะพึ่งหมอไม่คิดจะบำบัดตัวเองเนาะอยากจะผ่าตัดอยากจะกินยาอยากจะอะไรให้มันหายอย่างเดียว ซึ่งไม่ศึกษาเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าการผ่าตัดนั้นนะ มันเป็นการรักษาที่ถูก ต้องที่ไปแก้ที่ต้นเหตุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องไปศึกษาก่อนนะแล้วคุณค่อยตัดสินใจผ่าตัดคุณต้องอ่านก่อนนะในใบที่เขาให้ดูว่า ใบที่คุณเซ็นยินยอมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณหลังจากคุณผ่าตัดแล้วคุณต้องอ่านให้ละเอียดนะครับแล้วคุณก็ไปศึกษาถามคนที่เคยผ่าตัดมาแล้วครับว่าเขาหายจริงหรือเปล่า นะครับแล้วค่อยตัดสินใจนะครับแต่ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมไปถึงจุดนั้น นะครับท่านผู้ชมสามารถทำท่าผม ว่าคุณไม่ต้องผ่าตัดหรอกคุณต้องหายแน่นอนนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับจ่าพันธ์วิโรจน์แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม